สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องราวของยอดนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เอาจริงๆนะผมชอบลีลาเขามากๆเลย แล้วก็อยากให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ในโลกฟุตบอลด้วยซ้ำไปนะครับตัวของเขาคนนี้เองเนี่ยเป็นนักฟุตบอลถ้าถามว่าอยู่เกรด A ไหมอะผมรู้สึกว่าเขาคือนักฟุตบอลเกรด A เลยนะแต่มันยังไปไม่สุดอะมันยังไปไม่ถึงระดับแบบสุดยอดระดับเกรด S เลยไม่ได้ครับแต่ถามว่าเกรด A เนี่ยแน่นอนนะครับผมเป็นยอดกองหน้าแห่งพรีเมียร์ลีกตัวของเขาเองเคยเตะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาและณปัจจุบันนี้ก็มาเตะอยู่กับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับตัวของเขาก็คือกาเบรียลเคซุสนั่นเองนะครับผมตัวของกาเบรียลเคซุสเองเนี่ยนะครับก็ถ้าไม่ติดว่ามีอาการบาดเจ็บรุมเร้านะผมคิดว่าฟอร์มเนี่ยต้องเปรี้ยงกว่านี้อย่างแน่นอนโดยตัวของเขาเองเนี่ยนะครับผมมาเล่นกับอาร์เซนอลก็โชว์ฟอร์มเก่งมาได้เลยถูกไหมในฤดูกาลนี้เองเนี่ยก็ลงไปทั้งหมด33นัดนะครับผมยิงไปทั้งหมด11ลูกกับอีก8แอสซิสต์คือมันก็เป็นสถิติที่เยี่ยมนะแต่อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหมหาเทพยอดเยี่ยมอะไรขนาดแบบเมสซี่โรนัลโดฮาลันเอ็มบัปเป้มันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับผมอ่ะหรืออย่างตอนที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยก็จัดอยู่ในประมาณนี้นั่นแหละก็คืออย่างฤดูกาล 2021 2022 อย่างเงี้ยก็ลง 28 ยิง 8 ลูกแอสซิสต์อีก 9 ซึ่งแน่นอนเลยครับถามว่าเขาเล่นดีไหมเขาเล่นดีนะแต่มันอาจจะมีคนที่ยอดเยี่ยมกว่าแล้วก็ด้วยระบบการเล่นของแมนซิตี้เองอ่ะมันทำให้เขาไม่ได้มีอิสระในการเล่นมากพอย้ายมาอาร์เซนอลน่ะถ้าคุณดูบ่อยๆคุณจะเห็นเลยว่าเขาอ่ะดูเป็นอิสระดูเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมถูกไหมทีนี้เองเนี่ยทำไมเขาถึงอยู่ที่แมนซีไม่ได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าจริงๆเขาก็เป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมแล้วก็อนาคตไกลอายุก็ยังไม่เยอะเลยนะครับผมในตอนอยู่แมนซิตี้เนี่ยก็อายุเพียง25ปีเท่านั้นเองถูกไหมในปีสุดท้ายอ่ะตอนนี้ก็อายุ26ปีนะครับผมก็คืออายุเท่ากับผมเป๊ะเลยคือผมก็รู้สึกว่าถ้าเป็นในมุมนักฟุตบอลนะกำลังจะเข้าสู่ช่วงพีคเลยหรือมันควรจะอยู่ในช่วงพีคแล้วด้วยซ้ำผมรู้สึกว่าช่วงพีคนักฟุตบอลยุคปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ25ถึงประมาณแบบ31 32อย่างเงี้ยก็ยังพีคยาวๆได้อยู่ถ้าคุณรักษาฟอร์มเก่งเอาไว้ได้เคซุสเองเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงนั้นนะครับยังมีเวลาอีกเยอะให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองเอาแบบว่ายิงฤดูกาลหนึ่งสัก20ลูกสักอีก3ฤดูกาลเนี่ยผมก็ว่าเขาก็จะกลายเป็นโคตรแห่งโคตรกองหน้าแล้วเลยครับผมแล้วยิ่งเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหการแข่งขันมันสูงอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องตื่นตัวตลอดเวลาแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงความทรงจำอันแสนเศร้าของเขาก็แล้วกันครับที่ทำให้เขาเนี่ยรู้ตัวเลยว่าเขาไม่สามารถอยู่แมนซิตี้ต่อไปได้แล้วหลายๆคนอาจจะมองว่าตัวของเขาเนี่ยยังไงก็รู้อยู่แล้วถูกไหมว่าแมนซิตี้อาจจะซื้อกองหน้าคนใหม่มาเขาอาจจะทำใจอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันเป็นไปด้วยเรื่องของสไตล์การเล่นด้วยนะคือเขาเองเนี่ยก็เป็นนักเตะที่ดีแล้วก็มีมูลค่าสูงขนาดมูลค่าของเขาในตอนนี้เนี่ยจากเว็บ Transfer Market เนี่ยนะครับผมก็ตีมูลค่าของเขาไว้อยู่ที่75ล้านปอนด์เลยนะครับก็เยอะมากๆเลยนะยิ่งเป็นนักเตะบราซิลด้วยถูกไหมถ้ากาเบรียลเคซุสเกิดที่อังกฤษค่าตัวก็100ล้านปอนด์ทะลุไปแล้วเลยครับแต่ทีนี้เองเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีพรสวรรค์ยังไงนะครับผมแต่ถ้าดูแล้วเนี่ย คุณน่ะอาจจะไม่ได้เข้ากับระบบของทีมเนี่ยคือคุณไปเล่นกับทีมอื่น คุณอาจจะยอดเยี่ยมได้เลยนะ แต่เล่นในระบบของเป๊ปเองเนี่ยนะครับผมทุกคนต้องอยู่ในระบบไม่มีใครใหญ่กว่าทีมครับทุกคนต้องเล่นเป็นระบบตามที่เป๊ปวางเอาไว้นะครับผมตามที่กุนซือเนี่ยเป็นคนเดินมาเคซุสเองเนี่ยถามว่าเขาเล่นได้ไหมเขาก็เล่นได้ แต่มันอาจจะไม่สามารถดึง potential สูงสุด ดึงความสามารถสูงสุดของเขาออกมาได้ คือถามว่าทำได้ไหมทำได้ทำได้ดีด้วย แต่มันมีคนที่เข้ากว่านี้จะทำได้ดีกว่ามา แล้วตัวของเขาถ้าไปอยู่ในระบบอื่น ไปอยู่ในทีมแบบอื่นเนี่ยมันจะดียิ่งกว่านั่นเอง โดยเขารู้ตัวเลยนะครับผม moment สำคัญที่ทำให้เขารู้ตัวว่าเขาไม่สามารถอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปได้ มันก็คือวันที่เป๊ปเนี่ยเลือกตัวของซินเชนโกนะครับ ซึ่งซินเชนโกเองเนี่ยไม่ได้กองหน้าเป็นแบ็กซ้ายด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ระบบของเป๊ปเนี่ยมันเป็นกองหน้า false nine อยู่แล้วนะครับผมเป็นเบอร์ 9 ตัวหลอกถูกไหมเขาเลือกซินเชนโกที่เป็นแบ็กซ้าย มาแทนกาเบรียลเคซุสที่เป็นกองหน้าธรรมชาติ ตรงนี้เองเนี่ยมันอาจจะเป็นเทคนิคของเป๊ปที่เป๊ปต้องการจะเล่นแบบนี้ ต้องการจะให้กองหน้าตัวปลอมเนี่ยนะครับผมเป็นตัวของคนที่เล่นแบ็กซ้ายมาไม่ได้ต้องการคนที่เป็นกองหน้าตัวจริง ซึ่งในวันนั้นเองเนี่ยนะครับผมตัวของเขาหงุดหงิดเป็นอย่างมาก มันคือเกมในแชมเปี้ยนลีกที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นเอง ในวันนั้นเนี่ยเขาโมโหแล้วก็หงุดหงิดเป็นอย่างมากที่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น กองหน้าถูกแทนที่ด้วยแบ็กซ้ายอ่ะแต่ต้องเข้าใจแล้วว่ามันเป็นระบบที่เป๊ปวางเอาไว้แล้วนะครับคือมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แค่มันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อไม่ลงเท่านั้นเอง เขาได้บอกว่าในวันนั้นนะเขาโกรธเป็นอย่างมาก โกรธจนกินข้าวไม่ลงเลย เขาโทรไปหาแม่ แล้วเขาก็ร้องไห้ แล้วเขาก็บอกกับแม่ ว่าเขาอยากจะออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ การที่จะพัฒนา การที่จะเก่งขึ้นในระบบของเป๊ปเนี่ยทำได้ยากมากๆ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจ ว่าผมไม่สามารถที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปได้แล้ว เขาต้องการโอกาส เขาต้องการที่จะได้เล่นในแบบของตัวเอง นั่นทำให้ตัวของกาเบรียลเคซุสตัดสินใจที่จะออกจากแมนซิตี้ ซึ่งแมนซิตี้เองก็มีแผนจะปล่อยเขาออกอยู่แล้วเลยครับ เพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยก็จะซื้อกองหน้าใหม่มาถูกไหมซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ได้ 2 ยอดกองหน้ามา นั่นก็คือตัวของเออร์ลิงฮาลันแล้วก็ตัวของฮูเลียนอัลวาเรสนั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวของ Football World ในวันนี้ ถึงวันที่กาเบรียลเคซุสนั้นไม่ทนแล้วนะครับที่จะอยู่แมนซิตี้ต่อเขาต้องการจะออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้